เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก จิ้มแจ่วก็ได้นะคะ หรือใครที่รู้จักสามารถทำเมนูอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ซอย ก็สามารถมาเก็บได้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเก็บได้ เราไม่ต้องดูแลเท่าไหร่แต่เขาก็ตรวยกันตรวงนะคะ สวัสดีค่ะ รู้ว่า นี่ค่ะ พอเจอฝนยอดสวยมากนะคะ ยอดสวยมากๆเลย เขาเรียกผักอะไรทุกคนทราบไหมคะ ต้นพวกนี้จะขึ้นที่ตามป่านะคะ ก็จะเอามาปลูกไว้ที่บ้าน เพราะกลัวว่าจะสูญพันธุ์ นำไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ รู้จักแต่ภาษาพื้นบ้านของเรานะคะ ลวกกันตรวง ลวกกันตรวง หลายคนเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก จิ้มแจ่วก็ได้นะคะ หรือใครที่รู้จักสามารถทำเมนูอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เวลาที่เราอยากทานนะคะ เราก็สามารถเก็บได้นะคะ เวลาที่ต้นโตนะคะ เราก็จะตัด ต้นพวกนี้จะขึ้นที่ตามป่านะคะ ก็จะเอามาปลูกไว้ที่บ้าน เพราะกลัวว่าจะสูญพันธุ์ เวลาที่เราอยากทานนะคะ เราก็สามารถเก็บได้นะคะ เวลาที่ต้นโตนะคะ เราก็จะตัดต้นผักป่านะคะ จะทนแดดทนฝนนะคะ จะทนแล้งนะคะ จะทนแล้ง ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ พอฝนตกลงมานะคะ เราอยากทานอะไรก็ได้ทาน เราอยาก เราปลูกอะไรไว้เราก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ประภานีพามาเก็บผักนะคะ เป็นผักป่าที่ปลูกไว้ข้าง เพราะว่ากำลังงามเลยนะคะ ส่วนมากแล้วประภานีจะใช้จิ้มอย่างเดียวทั้งนั้นเลยนะคะ พอฝนตกลงมานะคะ เราอยากทานอะไรก็ได้ทาน เราอยาก เราปลูกอะไรไว้เราก็ทู ผักอะไรที่จะสูญพันธุ์นะคะ ก็จะนำมาปลูกไว้ที่บ้าน ตรุยกันตรวงนะคะ ตรุยกันตรวง แต่ภาษาไทยทั่วไปนะคะ ไม่ทราบนะคะ ภาษากลาง อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ผักป่าที่นำเอาไปลวกจิ้มน้ำพริก จิ้มแจ่วก็ได้นะคะ หรือใครที่รู้จักสามารถทำเมนูอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เวลาที่เราอยากทานนะคะ เราก็สามารถเก็บได้นะคะ เวลาที่ต้นโตนะคะ เราก็จะตัดที่ใช้ภาษาพื้นบ้านนะคะ ก็จะรู้จัก อันนี้เขาเรียกว่า ตรุยกันตรวงนะคะ ตรุยกันตรวง แต่ภาษาไทยทั่วไปนะคะ ไม่ทราบนะคะ ภาษากลาง อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะคะ ผักป่าที่นำรั้ว นี่ค่ะ พอเจอฝนยอดสวยมากนะคะ ยอดสวยมากๆเลย เขาเรียกผักอะไรทุกคนทราบไหมคะ รู้ว่า นี่ค่ะ พอเจอฝนยอดสวยมากนะคะ ยอดสวยมากๆเลย เขาเรียกผักอะไรทุกคนทราบไหมคะ เพราะว่ากำลังงามเลยนะคะ ส่วนมากแล้วประพานีจะใช้จิ้มอย่างเดียวนะคะ ยอดอวบๆเรานำไปลวกจิ้มน้ำพริกได้นะคะ ยอดสวยมาก ยอดสวยมาก ต้นพวกนี้จะขึ้นที่ตามป่านะคะ ก็จะเอามาปลูกไว้ที่บ้าน เพราะกลัวว่าจะสูญพันธุ์แต่งกิ่ง ให้สวยงาม เขาก็จะงอกมาใหม่เป็นยอดอวบๆนี่ ต้นนี้ก็จะอยู่ติดซอยนะคะ อยู่ติดเพราะไม่รู้ว่าทำอะไรนะคะ ชอบปลูกผัก แต่ไม่รู้เพราะไม่รู้ว่าทำอะไรนะคะ ชอบปลูกผัก แต่ไม่รู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอลาไปก่อนนะคะ ซอย ก็สามารถมาเก็บได้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเก็บได้ เราไม่ต้องดูแลเท่าไหร่แต่เขาก็ เพราะว่ากำลังงามเลยนะคะ ส่วนมากแล้วประพานีจะใช้จิ้มอย่างเดียว ตรวยกันตรวงนะคะ สวัสดีค่ะ ได้นี่ ภาษาพื้นบ้านของสุรินทร์ที่นี่เขาเรียกว่าตรวยกันตรวงนะคะ เพราะว่ากำลังงามเลยนะคะ ส่วนมากแล้วประพานีจะใช้จิ้มอย่างเดียวซอย ก็สามารถมาเก็บได้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเก็บได้ เราไม่ต้องดูแลเท่าไหร่แต่เขาก็ รู้ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอลาไปก่อนนะคะ ทั้งนั้นเลยนะคะ พอฝนตกลงมานะคะ เราอยากทานอะไรก็ได้ทาน เราอยาก เราปลูกอะไรไว้เราก็อาค่ะทุกคน จิ้มน้ำพริกไป ตรุยกันตรวงนะคะตรุยกันตรวงแต่ภาษาไทยทั่วไปนะคะไม่ทราบนะคะภาษากลาง อันนี้เป็นผักพื้นบ้านนะคะผักป่าที่นำมาปลูกไว้ที่สวนในบ้านนะคะ พอเจอน้ำฝนนะคะพอเจอฝน ต้นต้นไม้ป่าที่ใช้ภาษาพื้นบ้านนะคะก็จะรู้จักอันนี้เขาเรียกว่า มาปลูกไว้ที่สวนในบ้านนะคะ พอเจอน้ำฝนนะคะพอเจอฝน ต้นต้นไม้ป่าแต่งกิ่ง ให้สวยงามเขาก็จะงอกมาใหม่เป็นยอดอวบๆนี่ ต้นนี้ก็จะอยู่ติดซอยนะคะอยู่ติด เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ หรือใครที่รู้จักสามารถทำเมนูอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ หรือใครที่รู้จักสามารถทำเมนูอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ต้นผักป่านะคะจะทนแดดทนฝนนะคะ จะทนแล้งนะคะจะทนแล้ง ยอดอวบๆที่ใช้ภาษาพื้นบ้านนะคะก็จะรู้จักอันนี้เขาเรียกว่า รั้ว นี่ค่ะ พอเจอฝนยอดสวยมากนะคะยอดสวยมากๆเลย เขาเรียกผักอะไรทุกคนทราบไหมคะปลาทู ผักอะไรที่จะสูญพันธุ์นะคะ ก็จะนำมาปลูกไว้ที่บ้าน เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ หรือใครที่รู้จักสามารถทำเมนูอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ มากค่ะทุกคน จิ้มน้ำพริกมาปลูกไว้ที่สวนในบ้านนะคะ พอเจอน้ำฝนนะคะพอเจอฝน ต้นต้นไม้ป่า ต้นผักป่านะคะจะทนแดดทนฝนนะคะ จะทนแล้งนะคะจะทนแล้ง ยอดอวบๆทู ผักอะไรที่จะสูญพันธุ์นะคะ ก็จะนำมาปลูกไว้ที่บ้าน ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชม สำหรับคลิปนี้ประภานีขอลาไปก่อนนะคะ เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มแจ่วก็ได้นะคะ หรือใครที่รู้จักสามารถทำเมนูอื่นก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ ได้นี่ ภาษาพื้นบ้านของสุรินทร์ที่นี่เขาเรียกว่าตรวยกันตรวงนะคะ เพราะไม่รู้ว่าทำอะไรนะคะ ชอบปลูกผัก แต่ไม่รู้ นำไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ รู้จักแต่ภาษาพื้นบ้านของเรานะคะ ลวกกันตรวงลวกกันตรวง หลายคนก็ไม่รู้ว่าทำอะไรนะคะ ชอบปลูกผัก แต่ไม่รู้ ต้นผักป่านะคะ จะทนแดดทนฝนนะคะ จะทนแล้งนะคะ จะทนแล้ง ยอดอวบๆนำไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ รู้จักแต่ภาษาพื้นบ้านของเรานะคะ ลวกกันตรวงลวกกันตรวง หลายคนสวยงามนะคะ สวยงาม ผักงามๆสวยงามนะคะ สวยงาม ผักงามๆสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ประภานีพามาเก็บผักนะคะ เป็นผักป่า ที่ปลูกไว้ข้างที่ใช้ภาษาพื้นบ้านนะคะ ก็จะรู้จัก อันนี้เขาเรียกว่า ซอย ก็สามารถมาเก็บได้นะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาเก็บได้ เราไม่ต้องดูแลเท่าไหร่แต่เขาก็ เพราะว่ากำลังงามเลยนะคะ ส่วนมากแล้วประภานีจะใช้จิ้มอย่างเดียวซอย ก็สามารถมาเก็บได้นะคะ ใคร